ครับผมธนิต พันหินกองนะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มา ในนามของท่านนายอำเภอสุวรรณภูมิท่านเลิศศิลป์จึงจรัสทรัพย์ ก็จะขอใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องชาวไทยพี่น้องท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่ เพราะว่าในวันที่ 19 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2556 นี้อำเภอสุวรรณภูมิครับพี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมิทุกหมู่เหล่าทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาล นะก็ได้มาร่วมอกร่วมใจกันครับจัดงานงานหนึ่งขึ้นมาเรียกว่างานเฉลิมฉลอง พุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้โดยจะในวันดังกล่าวนั้นอาจจะมีขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุนะครับจากที่ว่าการอำเภอไปยังวัดกลางนะครับเพื่อประกอบพิธีที่นั่นซึ่งในขบวนแห่นั้นจะประกอบไปด้วยพี่น้องประชาชนอำเภอสุวรรณภูมิทุกหมู่เหล่านะครับทั้งข้าราชการพ่อค้าประชาชนพลังมวลชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาอุบาสกอุบาสิกานะครับร่วมขบวนไปและในขบวนนั้นก็ยังมีขบวนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ในขบวนทั้งหมดนะครับก็คือเป็นขบวนรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมิและพี่น้องชาวไทยร่วมกันงดเหล้าเข้าพรรษา โดยขบวนนี้เมื่อไปถึงวัดร่วมประกอบพิธีทางศาสนาเสร็จแล้ว ผู้เข้าร่วมพิธีส่วนหนึ่งครับที่ได้ตั้งอกตั้งใจที่จะปวารณาตนงดเหล้าเข้าพรรษาก็จะได้ร่วมกันกล่าวคำปวารณาตนเพื่อที่จะประกาศตนเองว่าเป็นพุทธมามกะที่ดีมีความตั้งอกตั้งใจที่จะปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนาตลอดเวลาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยเราเลือกระยะเวลาเข้าพรรษา3เดือนนี้เนื่องจากว่า1เป็นระยะเวลาที่สั้นพอสมควรนะครับไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปนักเพราะว่าหลายคนบอกว่าน่าจะเลือก9เดือนที่เหลือที่ไม่ได้เข้าพรรษาจะดีกว่าเพราะว่ามีระยะเวลายาวกว่าแต่การที่เราเลือก3เดือนเนื่องจากว่าเป็นระยะที่พอสมควรที่จะปฏิบัติตนหากใครทำได้ก็จะได้ขยายเวลาไปครบ1ปีครบ9เดือนครบ10ปี นะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนเองตลอดระยะเวลา3เดือนที่บำเพ็ญตนงดเหล้าเข้าพรรษานี้ก็ตั้งใจจะอุทิศ ความดีงามที่ตนเองได้ปฏิบัติตนในหลักการเป็นพุทธมามกะที่ดีนั้นให้ส่วนกุศลส่วนหนึ่งนะครับก็ตกอยู่แก่ผู้ปฏิบัตินะครับก็คือทำดีได้ดีและส่วนกุศลส่วนที่เหลือนั้นก็จะอุทิศให้กับคนไทยทั้งหลายทั้งมวลนะฮะให้อย่างน้อยๆที่สุดให้ระลึกได้ว่าในช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้ทำความดีงดเหล้าเข้าพรรษานั้นนอกจากจะเกิดประโยชน์กับตนเองด้วยการครองสติสัมปชัญญะที่ดีแล้วยังจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วยเพราะว่ากุศลความดีนั้น ไม่สำคัญว่าจะตกอยู่ที่ตนเองคนเดียวสามารถที่จะเผื่อแผ่ไปยังคนคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ขอประชาสัมพันธ์มาแล้วก็ขอเชิญชวนชาวไทยทุกท่านนะครับผู้ชมรายการทุกท่านที่ได้ดูรายการนี้อยู่ได้มาร่วมมือร่วมใจกันครับลองปฏิบัติดูครับงดเหล้าเข้าพรรษาเริ่มตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเลยครับขอบพระคุณครับ